สวัสดีค่ะพี่อี้นะคะวันนี้จะมาตอบคำถามของน้องคนนี้นะคะ อยากจะบอกก่อนว่าส่วนใหญ่แล้วประเทศจีนนะคะ จะมีปอโทภาคจีนอยู่แล้วนะคะ มาดูกันนะว่ามหาลัย Shanghai Jiao Tong เนี่ยเขาดูกันยังไงนะคะ อันนี้คือหน้าเว็บนะก็คือต้องไปตรง isc.sjtu.edu.cn นะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีคำว่า入学申请นะคะ ตรง入学申请นะคะเราก็สามารถเข้าไปดูเลยนะว่ามันจะมี本科硕士博士项目นะคะ เราก็ต้องเข้าไปดูตรง硕士นะ พอเรากดไปแล้วนะคะ มันก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบพวกรายละเอียดการสมัครต่างๆ นานานะคะ รวมถึงวันที่ในการสมัครนะคะ แล้วก็เอกสารที่ต้องใช้นะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็มันก็จะมีตรงนี้ค่ะ专业目录นะคะ ก็คือจะมาดูว่ามีรายละเอียดสาขาอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ก็คือสามารถกดได้เลยนะ ซึ่งของ Shanghai Jiao Tong อะค่ะ ก็จะเป็นไฟล์ให้เราดูเลยนะคะ ข้างล่างนี้นะคะก็จะเป็นแต่ละสาขาเนี่ยต้องการภาษาอะไรบ้างนะคะ แล้วก็วิธีการติดต่ออาจารย์นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นปอโทอะค่ะจะต้องมี advisor ให้เราตัวเราเองก่อนนะ น้องๆนะคะที่อยากจะดูมหาวิทยาลัยอื่นนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูใน International College ของเขานะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปหาดูนะคะว่าแบบ留学申请อะไรเงี้ยค่ะคำพวกนี้นะคะ แต่อยากจะบอกว่าส่วนใหญ่นะคะ ก็คือมีภาคจีนอยู่แล้วนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้อย่าลืมกดไลค์แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย